โยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Night Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่ใน Steal a Brainrot เหมือนเช่นเคยนะ หลังจากคราวที่แล้วที่เรา rebirth ได้1ครั้งนะแล้วก็เรามาเริ่มครั้งที่
Frigo Camelo.
2 ที่จะ rebirth ดูวันนี้ว่าเราจะได้ตัวอะไรแจ่มๆหรือเปล่านะก่อนอื่นเราก็มาวางกับดักก่อนเลย เดี๋ยวมีเพื่อนบ้านมาขโมยของ ตอนนี้มีเงินอยู่800เอาหนูนี่ก่อน
Tim Cheese.
เหลืออีก300ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย ออกบ้าน อย่าหวังว่าจะมาขโมยได้เพื่อนเลย มีเงินอยู่190,000แล้ว
Boneca Ambalabu.
จำได้ว่ามันต้องใช้ตัว ห่วงยางใช่ แล้วก็ตัวบราบรา ตัวบราบราเฮ้ย ตัวนี้
Trulimero Trulicina.
ทูเดเมเดทูชินี่นะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยตังฮะ พื้นที่เต็ม ขายก่อนขายก่อนขายก่อนด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย ด่วนเลย
Borbaloni Luliloli.
โดนโดลีโดลีโดลี เฮ้ย อันนี้ก็เต็มอีกแล้ว โอ้ยของดีมารีบขายรีบขายรีบขาย ทันไหมเนี่ย อย่าเพิ่งไป ตังค์ไม่พออีก นักรบมาก่อน
Berry berry bicus dicus bombicus.
Perochello
Lemonchello.
cavallo virtuoso.
เราต้องขายพวกอันนี้ทิ้งก่อน พวกได้น้อยๆเนี่ย ไอ้บราบราคือตัวไหนวะไอ้บราบรา ทำไมไม่เห็นออกมาสักที ห้องนี้สงบสุขดีเว้ย ไม่ค่อยมีคนมาตี อ๋อนี่ไงบราบรา
Burr burr patapim.
เบอร์เบอร์พันธพิมพ์
Burr burr patapim.
อย่ามาแย่งอย่ามาแย่งอย่ามาแย่งเฮ้ย
Burr burr patapim. Burr burr patapim. Burr burr patapim.
อย่ามาแย่งทำไม อ่ะ
Burr burr patapim.
ฮะ แย่งทำไม แย่งทำไม เฮ้ยโอ้โหตังค์ไม่พอไอ้เวน ตังค์ไม่พออีกแล้ว แปลว่าการซื้อแย่งกลับคืนแต่ละครั้งมันต้องใช้เงินหมดเลยเหรอนึกว่ามันใช้แค่ครั้งเดียว เราต้องใช้ตังค์ rebirth เท่าไหร่3 ล้าน โอ้ หาตัวดีๆก่อน
Chef Crabracadabra.
ไอ้ เวนนี่ ตังกูยิ่งไม่มีอยู่ เอาดิ โอ้โห ทำไมปิงอย่างนี้วะเนี่ย หมดเลยตัง โดนไอ้นั่น steal ไปหมดเลย
Ballerina cappuccina.
ไอ้เขียวมึงนะมึง ไอ้ไนท์02ขโมยจ้องจะขโมยของคนอื่น บ้านเปิดดิบ้านเปิดดิ เฮ้ยบ้านเราทำไมเปิดเร็วจัง บ้านเราเวลต่ำกว่ามันเหรอ เปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดหน่อย ผมจ้องจะเล่นคุณอยู่ อะไรอะไรเป็นศัตรูเขาไปทั่ว เป็นศัตรูเขาไปทั่ว เฮ้ยบ้านทำไมมันไม่เปิดด้วย14 วิ ดูบ้านเราก่อน30 กว่าวินะเปิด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  หนึ่ง
Chimpanzini bananini.
ขโมยของกูเหรอโอ้ย อะไรก็ไม่ใช่บ้านเองนี่หว่าทำไมเองมา ขัดขวางทำไมเนี่ย
Chimpanzini bananini.
โอ้โห เอ๊ะ โอ้โหไอ้เขียวกลับมาอีกแล้ว ทีขโมยของคนอื่นนะเองนะ ไอ้ถั่วเขียว ล้างคอไว้ได้เลย วันนี้ก็ผลิตตังเร็วๆหน่อยสิ จ้องจะเล่นแล้วเหรอ ไอ้เบคอนจ้องจะเล่นแล้วเหรอ
Brr brr patapim.
มาเบอร์พัทพีม ตัวครบแล้วแต่ตังไม่มี
Frigo camelo.
ทัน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 มาเร็ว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  จะตีกูเอ้ยได้แล้วได้แล้ว mythic mythic ไอ้เวนนี่ ต้องจะเล่นกูอยู่นี่แหละ โอ้โหเรา steal มาได้ตัว mythic ทุกคน เป็นอูฐนะเข้าบ้านเข้าบ้าน
Cappuccino assassino.
คาปูชิโน มีไหนตัวไหนถูกไหม ตัวกวางนี่ ถูก แสนเอาดิกูไม่ออกไปไหนอ่ะ ออมเงินข้างในก็ได้ ตังถึงแล้ว rebirth ทิ้งเฮ้ยมันเข้ามาข้างในได้ไง เฮ้ย เฮ้ยมันเอาของคืนได้โอ้โห ไอ้นี่ พวกมึงแต่ละคนเนี่ย โอ้โห โกงชิบหายเลย ดูมันทำ ดูมันทำ สตีลตรงนี้เลยครับผม
Cacto hippopotamo.
อ้าวแล้วมึงมาแย่งกันใหม่ของกูเนี่ย
Salamino pinguino.
ไม่ไหวละ ขายทิ้งหมดเลย พวก นี้ไม่ลดราคาสอบ คาสอบที่อะไรเนี่ย ลดลาวาสอก ขายทิ้งหมดเลยเอาสิฐานกูเปิดเลยมา อยากได้อะไรก็ไปเอา ดูดิมัน rebirth กี่ครั้งเนี่ย โอ้โหแต่ละตัว กินเกรียนทั้งนั้นเลยกินเกรียนทั้งนั้นเลยกินเกรียนตบเหม่งไงตบเหม่งไง โอ้ย โดนอะไรเนี่ย ทุกคนผมโดนลุม โอ้โห ห้องนี้มันเถื่อนอย่างวะ
Bambini crostini.
กิ้งกากิ้งกา
Quivioli ameleonni.
มาขโมยอูฐเราที่อุตส่าห์ขโมยมาลุงนี้น่าจะขายทิ้ง ตามสโลแกนเดิมของเราขโมยได้ขายทิ้ง
Strawberrelli flamingelli.
ไปสตรอเบอรี่ดีฟามิจี้ เข้าไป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  เดี๋ยวก็โดนขโมยอีก เอาละไอหายตัวอีกแล้วจ้องจะขโมยปิดฐานก่อนปิดฐานก่อน จ้องจะขโมยนั่นแหละ ตบเลย กี่วิเนี่ย ไม่ทันเลยเจ้าของบ้านอยู่ด้วย
Cavallo virtuoso.
เกิดใหม่แป๊บ พอตัวดีๆหน่อยเอ้ยตัวดีตัวดีๆแต่ตังค์ไม่พอ
Rhino tosterino. Rhino tosterino. Leru leru lerule.
ตังค์มึงเยอะมึงก็โอ้โห สตีลของกูไอเวน ตังค์ไม่พอ โอ้โหอีกแล้ว ฐานกูเปิด
Chimpanzini bananini.
อ่ะไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
Frigo Camelo.
ขอคืนบ้างเถอะ เวน ขอคืนบ้างเถอะขโมยของอื่นๆไปโดนขโมยคืนแล้วเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างเฮ้ยต้องตามสโลแกนต้องขายทิ้ง ถึงจะได้เยอะแต่ต้องขายทิ้ง ไม่มีทางไม่ยอมให้มา steal คืนหรอก
Bambini crostini, bambini crostini.
เก็บเล็กผสมน้อยดีกว่า เฮ้ยหนูหนูหนูของดีของดี
Pipi potato.
จะปิงไปไหนเนี่ย มาเร็ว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  ล็อกไว้เลยพีพีโปตาโต ก็ล็อกยังไงทำไมไม่ล็อก โอ้โหแถบนี้ไม่มีของในบ้านเลยโล่งๆเลยกุ้ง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 ขอหน่อยขอหน่อย
Chef Crabracadabra.
เชฟบาคาราบาราล่ะไม่ใช่กุ้งสิ ปู ขอตัวแร่ๆหน่อยครับผมตังเยอะๆให้ตังเยอะๆจำได้ว่ามีไอ้ยางรถยนต์
Boneca Ambalabu.
แล้วก็ไอพีพีปะตะพีมอะ ตัวหนึ่ง พีพีปะตะพีมไม่มาว่ะ โอ้โหของดี
Glorbo fruttodrillo.
ฐานไม่ว่างฐานไม่ว่าง
Rhino Tosterino.
โดนขโมยไปตัวหนึ่งอ่ะ ไอ้ปัตตภีปัตตภีไม่ออกเลยไหม ล็อก ไอ้อูด
Frigo Camelo.
เฮ้ยมาแล้วปัตตภีปัตตภีมาแล้ว ดูก่อน มีคนแย่งปัตตภีม
Berbero Patapim.
ตอนนี้ก็มีครบตัวแล้วที่จะ rebirth เฮ้ยมันมีหายตัวอยู่นี่ ต้องจะหายตัว ขายทิ้งเลย ขายทิ้งเลย แล้วก็ขายตัวนี้ทิ้งด้วย เอาดิ ขายทิ้งทุกตัว พร้อม rebirth แล้วครับผม
Trippi troppi troppa trippa.
จบปัญหาสักที ไอ้พวกนี้นี่ เอาล่ะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดแล้วก็ rebirth ได้ รอบที่2เหนื่อย มีแต่คนก่อกวน เอาล่ะ รอบต่อไป คลิปต่อไปเราจะมาดูว่าเราจะ rebirth ได้ไหม หรือว่าจะท้อใจออกจากเกมก่อน สำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันหน่อยนะครับ อยากให้ยอดถึง 500 Subscribe ไวๆสำหรับใครที่อยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมว่าอยากให้เล่นเกมอะไร อยากให้ไปลองเล่นอะไรบ้าง หรืออยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็แนะนำกันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบาย See you again.